ล้วงคองูเห่าตีนแมวปีนบ้าน สวป.มีดจี้คอจับมัดมือคนในบ้านไขว้หลังได้ไอโฟนไปเพียงเครื่องเดียว ร้อยตำรวจเอกอำนาจ ตะเคียนราช รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางปูสมุทรปราการ รับแจ้งว่ามีเหตุคนร้ายปีนเข้าไปลักทรัพย์ภายในบ้านเลขที่ 281/232 หมู่ 1 หมู่บ้าน 180 บางปู ตำบลบางปู อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ และใช้มีดจี้บังคับลูกสาวเจ้าของบ้านมัดมือไขว้หลังขังอยู่ในห้องนอน หลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพิสุทธิ์ จันทรสุวรรณ ผู้กำกับสภ.บางปู พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเดินทางเข้าตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุเป็นหมู่บ้านหรู2ชั้น ด้านหลังหมู่บ้านติดปากอ่าวไทย อยู่ซอยแรกของหมู่บ้านได้พบว่าเป็นบ้านของร้อยตำรวจเอกวิโรจน์ กัลยาศรี สวป.สภ.คลองด่าน พบว่าที่บริเวณหน้าต่างห้องนอนชั้น2ถูกงัดจนตัวล็อกหักหน้าต่างเปิดอ้าอยู่ ภายในบ้านพบว่าถูกรื้อค้นข้าวของจนกระจัดกระจายเกลื่อนห้อง โดยมีนางสาวสิริกัลยา กัลยาศรีอายุ 17 ปี ถูกมัดมือไขว้หลังนั่งอยู่ในห้องนอนด้วยอาการตื่นตระหนก เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าให้การช่วยเหลือแก้มัดออกมาได้ จากการตรวจสอบบริเวณห้องนอนของร้อยตำรวจเอกวิโรจน์ได้พบว่าถูกรื้อข้าวของกระจัดกระจายเช่นกัน ส่วนคนร้ายคาดว่าปีนหน้าต่างกระโดดลงหลังบ้านหลบหนีไปก่อนแล้ว ตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยละเอียดพบรอยเท้าของคนร้ายปีนขึ้นมาทางกำแพงหลังบ้านก่อนที่จะปีนขึ้นหลังคาและงัดหน้าต่างห้องนอนที่เปิดอยู่เข้ามา จึงประสานเจ้าหน้าที่วิทยาการเข้าตรวจเก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายตามจุดต่างๆ เพื่อเป็นหลักฐานในการติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุ นางสาวสิริกัญญาหรือน้องพลอยอายุ 17 ปี ได้เล่าว่าก่อนเกิดเหตุในช่วงกลางวันตนอยู่ในบ้านเพียงคนเดียว ส่วนร้อยตำรวจเอกวิโรจน์พ่อได้ออกไปเข้าเวรที่สภ.คลองด่านตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงและนางชุติมากัลยาศรีอายุ 42 ปีผู้เป็นแม่ได้ออกไปทำงานที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการกับน้องชายคนเล็กและกลับเข้ามาที่บ้านประมาณทุ่มครึ่งตนจึงลงมาจัดเตรียมกับข้าวนั่งกินข้าวเย็นกันอยู่ที่ชั้นล่างตนกินอิ่มก่อนจึงเดินขึ้นไปหยิบของบนห้องนอนชั้นได้ยินเสียงคล้ายมีคนเดินอยู่ห้องนอนด้านข้างตนคิดว่าแม่เดินขึ้นมาจึงเดินออกมาจะเปิดประตูได้มีคนร้ายเป็นชายใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำใส่กางเกง3ส่วนสีดำใส่แมสปิดปากสีดำได้ผลักประตูสวนเข้ามาก่อนที่จะผลักตนจนล้มลงนั่งลงกับพื้นคนร้ายจึงได้เข้านั่งค่อมใช้มีดปลายแหลมจี้ที่ลำคอและใช้เสื้อยืดสีขาวของตนที่อยู่ในห้องมามัดตนมือไขว้หลังและบังคับไม่ให้ตนส่งเสียงร้องแต่ตนได้ร้องขอความช่วยเหลือทำให้คนร้ายตกใจคว้าเอาโทรศัพท์มือถือยี่ห้อไอโฟนของตนไปก่อนวิ่งหลบหนีออกมาจากห้องไปเข้าห้องนอนด้านข้างและล็อกประตูห้องปีนหน้าต่างหลบหนีไปแม่ตนจึงรีบโทรศัพท์บอกพ่อและแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนงานก่อสร้างที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงจึงได้กระจายกำลังออกสืบสวนหาข่าวเพื่อติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็เลยตกใจก็วิ่งวิ่งวิ่งจากบันไดลงมาแล้วก็ออกมานอกบ้านว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.